มาดูกิจกรรมภายในกรุงเทพมหานครที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมเข้าร่วมตามความสนใจนะครับ กรุงเทพมหานครประกอบไปด้วยประชากรที่มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ และศาสนา ล่าสุดนั้นพันเอกสิทธิโชคมุกเตียนะครับ ท่านเป็นชาวมุสลิมนะครับ ได้ส่งข่าวสารว่า สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี หรือสถาปัตยกรรม อยากเชิญชวนให้ท่านมาชมมัสยิดเซฟีตึกขาว ซึ่งเป็นมัสยิดที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้ว อยู่ฝั่งธนบุรีครับท่านผู้ชมครับ เป็นมัสยิดที่สวยงามมาก แล้วก็ผู้คนมักจะแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นั่น ตั้งอยู่ที่เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร พันเอกสิทธิโชคมุกเตียบอกว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่คงไม่รู้จักมัสยิดนี้ เนื่องจากปัจจุบันมิได้มีชุมชนอยู่ใกล้มัสยิดอีกแล้ว จึงอยากจะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ทราบว่า ขณะนี้มัสยิดเปิดให้ผู้สนใจเข้าชมในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมแนวหน้าท่านใดสนใจนะครับ ลองแวะไปเยี่ยมชม หรือจะบอกต่อไปยังคนที่สนใจก็ได้ นอกจากการนำชมตัวมัสยิดที่มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่และสวยงามแล้ว จะมีการบรรยายเรื่องราวของพ่อค้าที่เดินทางมาจากแคว้นคุชราตอินเดีย เพื่อมาค้าขายยังสยามประเทศเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีก่อน ซึ่งปัจจุบันยังมีชื่อให้ได้ยินอยู่ เช่นตระกูลอับดุลราฮิม รับรองว่าเวลาของท่านจะไม่เสียเปล่า จากนั้นก็ได้ทำลิงก์ให้ลงทะเบียนนะครับ ท่านผู้ชมแนวหน้าเข้าไปที่ Facebook Page ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้มัสยิดเซฟี แล้วลงทะเบียนได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Facebook Page ศูนย์การเรียนรู้มัสยิดเซฟี แล้วก็ลงทะเบียนได้เลย จากนั้นวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เวลาบ่ายโมงก็เดินทางไปยังมัสยิดเซฟี แล้วก็ร่วมเรียนรู้ร่วมกิจกรรมทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกันได้เลย นี่คือกิจกรรมที่น่าสนใจที่ขออนุญาตส่งข่าวถึงท่านผู้ชมนะครับ เราจะได้เรียนรู้ความหลากหลาย ความรัก ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันบนความแตกต่างหลากหลายของกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานะครับ และมัสยิดเซฟีนั้นมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามจริงๆนะครับ